จังหวัดนนทบุรีเปิดงานมหัศจรรย์นนทบุรีทุเรียนลอยฟ้า เมื่อเวลา 10:30 น.นายสุธี ทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานเปิดงานมหัศจรรย์นนทบุรีทุเรียนลอยฟ้าโดยเดอะมอลล์กรุ๊ปร่วมส่งเสริมและสนับสนุนเกษตรกรไทยผลักดันให้ผลไม้ไทยเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก จับมือกับสำนักงานเกษตรจังหวัดนนทบุรีและพาณิชย์จังหวัดนนทบุรีพร้อมเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนจังหวัดนนทบุรีจัดเทศกาลมหัศจรรย์นนทบุรีทุเรียนลอยฟ้าส่งเสริมการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรไทยพร้อมทั้งช่วยเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรจัดเต็มเทศกาลผลไม้เมืองร้อนครั้งแรกกับบุฟเฟ่ทุเรียนลอยฟ้าใจกลางเมืองชวนลิ้มรสความอร่อยของสุดยอดทุเรียนเมืองนนท์แท้คัดเกรดคุณภาพพรีเมียมและผลไม้ไทยอย่างหลากหลายชนิดส่งตรงจากเกษตรกรประจำจังหวัดนนทบุรีและเครือข่ายพันธมิตรเพลิดเพลินกับผลผลิตคุณภาพจากเกษตรกรในราคาพิเศษใหญ่ที่สุดในนนทบุรีครั้งแรกกับบุฟเฟ่ทุเรียนลอยฟ้าใจกลางเมืองชิมทุเรียนนนท์พร้อมผลไม้หลากหลายชนิดส่งตรงจากสวน อิ่มแบบไม่อั้นกับบุฟเฟ่ทุเรียนพร้อมเลือกช็อปดับร้อนกับสุดยอดผลไม้ตลอด 4 วันเต็มตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 5 มิถุนายนนี้ที่สวนน้ำแฟนตาเซียลากูนเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงวานเสิร์ฟความอร่อยแบบฟินๆวันละ 5 รอบ รอบละ 1 ชั่วโมงระหว่างเวลา 12:30 น.ถึง 13:30 น. 14:00 น.ถึง 15:00 น. 15:30 น.ถึงเวลา 16:30 น. 17:00 น.ถึงเวลา 18:00 น.และเวลา 18:30 น.ถึงเวลา 19:30 น.อิ่มอร่อย
ทุเรียนนนท์เนี่ยจะได้รับการจองไว้นะฮะ คือคนจะทานทุเรียนนนท์เนี่ยส่วนใหญ่เขาต้องการไปตัดที่สวนเอง เพื่อความมั่นใจว่าเป็นทุเรียนนนท์จริงๆนะครับดังนั้นเพราะนั้นเนี่ยคนซื้อเนี่ยก็จะไปถึงสวน เพื่อไปตัดด้วยหรือไม่ก็ไปยืน ให้พี่น้องชาวสวนเนี่ยได้ตัดเอง ได้ตัดเห็นกับตานะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่คนมาซื้อทุเรียนนนท์ก็จะเอาไปฝากญาติผู้ใหญ่ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ฝากคนรู้จักที่เคารพนับถือก็ไปก็มาตัดด้วยตัวเองมาดูด้วยตัวเอง
ส่วนใหญ่ทุเรียนนนท์ส่งออกไหมคะหรือว่า
ทุเรียนนนท์จะไม่ส่งออกเลย
ขายในประเทศ
ขายในประเทศอย่างเดียวขายแล้วก็ขาย สดขายปลีกด้วยนะฮะไม่ได้ขายส่ง นะฮะ อันนั้นคือภาพรวมของพื้นที่นนท์แต่ก่อนพื้นที่นนท์เนี่ยในเขตเมืองในเขตบางกรวย เขตบางใหญ่จะเป็นพื้นที่สวนซะส่วนใหญ่ ซึ่งจะเป็นสวนของเมืองนนท์เนี่ยจะเป็นท้องร่อง ท้องร่องก็จะปลูกผลไม้นานาชนิดแต่ในผลไม้ทุกชนิดเนี่ยก็จะมีต้นทองหลาง ซึ่งเป็นต้นที่จะต้องขึ้น แล้วก็ต้นทองหลางเนี่ยเวลาใบมันร่วงเนี่ยก็จะลงมาในท้องร่องน้ำนะฮะใบเนี่ยก็จะหมักเป็นปุ๋ยเพราะฉะนั้นชาวสวนเนี่ยเขาก็จะใช้น้ำในท้องร่องเนี่ยสาดขึ้นโคน นะฮะเพราะฉะนั้นการ ตรงนี้จะทำให้เหมือนเป็นธรรมชาติของทุเรียนนนท์เลยนะครับ
News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน